ไม่กี่วันที่ผ่านมามีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลไทยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ไปฟุตบอลโลกในศึก ยู สิบเจ็ด ทั้งที่เรื่องของการเตรียมทีมการจัดการของสมาคมก็จะเป็นเรื่องที่น่าพูดคุยกันมากที่สุด แต่ว่าในวันนั้นกลับมีบางสิ่งบางอย่างที่แย่งซีนเรื่องนี้ไปครับ และเรื่องที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องที่ทำให้ไทยอาจถูกลงโทษ จากสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียครับ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ดราม่าครั้งนี้จะไปจบที่ตรงไหน และโทษของมันคืออะไร ทำไมถึงเกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นอยู่ตลอดเวลา ติดตามดราม่าบอลไทยครั้งนี้กับขอบสนาม DARKSIDE ครับ ทีมชาติไทยอาจตกเป็นหนึ่งในทีมที่อยู่ในแบ็คลิสต์ของ เอ เอฟ ซี แล้วนะครับ เพราะพวกเขานั้นไม่ได้ทำตามกฎ แต่การที่ไม่ได้ทำตามกฎไม่ได้เกิดขึ้นในสนามครับ แต่เป็นแฟนบอลบางกลุ่มที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้น ไอการติดอยู่ในแบ็คลิสต์เนี่ยนะครับ มันอาจหมายความว่าพวกเขาอาจสูญเสียโอกาสมากมายครับ เช่นการได้เป็นเจ้าภาพทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ หรือว่าการลงแข่งศึกสำคัญภายในประเทศก็อาจต้องสูญหายไป เพราะในเวลานี้ครับประเทศไทยเข้าข่ายอยู่ในกรณีเตือนแล้วไม่จำ จากเหตุการณ์แฟนบอลจุดพลุแฟร์ภายในศึกชิงแชมป์เอเชียของ ยู สิบเจ็ด จนก่อให้เกิดบทลงโทษหนักๆที่กำลังจะตามมาครับ มีสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่ฟุตบอลมาทุกยุคทุกสมัยครับ สิ่งนั้นเรียกว่าฮูลิแกน ที่หมายถึงแฟนบอลสาย hardcore passion เร่าร้อน เชียร์สุดเหวี่ยง บางครั้งพวกเขารุนแรงด้วยคำพูด ซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ หากว่าพวกเขาไม่ได้ทำให้ใครลำบาก แต่บางครั้งพวกเขาแสดงออกด้วยการใช้อุปกรณ์อย่างพลุไฟ จนมันก่อให้เกิดความอันตรายต่อส่วนรวม อย่างเช่นกรณีแฟนบอลอินเตอร์มิลานครับ โยนพลุไฟลงสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันสี่ถึงสองพันห้า ที่พวกเขาต้องเจอคู่ปรับอย่าง เอซีมิลานในรอบ แปด ทีมสุดท้าย แถมว่าเขายังตั้งใจโยนใส่ดีด้าในด่านของมิลานอีกด้วยครับ ผลที่ตามมาคือสนามเริ่มมีเพลิงไหม้ ความวุ่นวายเริ่มบังเกิด จนผู้ตัดสินต้องเป่าหยุดเกม ทั้งที่แมตช์นั้นยังเหลือเวลาอีก ยี่สิบ นาที เพราะเขาตัดสินใจแล้วว่าถ้าปล่อยให้เล่นต่อไป มันคงไม่ปลอดภัย และอาจนำมาซึ่งอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันได้ สุดท้ายครับมีการตัดสินให้ทัพงูใหญ่แพ้ไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะครับ พร้อมกับมีการลงโทษห้ามไม่ให้แฟนบอลอินเตอร์เข้าชมเกมยุโรปในบ้านเป็นจำนวน สี่ นัด และทำให้ทัพงูใหญ่ต้องสูญเสียรายได้ไปเกือบ สิบ ล้านยูโรเลยนะครับ หลายคนคงสงสัยครับว่าทำไมต้องมีกฎเรื่องนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการที่ต้องมีกฎไว้ควบคุมเนี่ยเป็นเพราะว่าพลุไฟที่หลายคนมองว่าสวย บางครั้งมันเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะครับ มีอีกหนึ่งเคสครับเป็นเคสของแฟนบอลชาวสกอตแลนด์ที่เคยถูกพลุแฟร์ปาเข้าใส่บริเวณที่ศีรษะก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา หรือว่าเด็กน้อยชาวสเปนที่โดนพลุแฟร์อัดเข้าบริเวณหน้าอกจนนำมาซึ่งการจบชีวิตเช่นกันครับ หรือว่าอีกเหตุการณ์นึงครับที่แฟนบอลวัย สิบสี่ ปีชาวบราซิลโดนฮูลิแกนปาพลุแฟร์ใส่จนดินปืนของมันพุ่งทะลุเข้ากะโหลกศีรษะจนเด็กคนนี้เสียชีวิตคาที่ครับ เห็นไหมครับว่านี่คือเคสความอันตรายของพลุแฟร์ครับจนทำให้หลากหลายประเทศทั่วโลกตั้งกฎเด็ดขาดขึ้นมาห้ามจุดพลุไฟภายในสนามเด็ดขาดแค่เอาเข้ามาก็ถือว่าผิดแล้วนะครับคือคุณจะแสดงความรักต่อทีมของคุณด้วยวิธีใดก็ได้ครับอยากจะปล่อย passion แค่ไหนก็เชิญแต่อย่าทำให้คนรอบข้างต้องเดือดร้อนและนั่นคือกฎที่ถูกวางเอาไว้ แต่ว่ากลุ่มฮูลิแกนไม่ได้มีแค่ในยุโรปนะครับเพราะกีฬาฟุตบอลเนี่ยคือสิ่งที่ผู้คนทั่วโลกชื่นชอบซึ่งหมายความว่าทุกประเทศก็พร้อมจะมีฮูลิแกนเช่นกันประเทศไทยของเราครับที่มีการเรียกแฟนบอลกลุ่มนี้ว่าอุลตราซึ่งพวกเขาเคยก่อเหตุหลายครั้งนะครับและทำให้แฟนบอลไทยถูกจับจ้องจาก เอ เอฟ ซี โดยเฉพาะเหตุการณ์ล่าสุดครับ เหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้นที่สนามปทุมธานีสเตเดียมเป็นเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเกาหลีใต้ในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบ แปด ทีมสุดท้ายโดยชัยชนะนัดนี้มีเดิมพันถึงการคว้าตั๋วลุยศึกฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด รอบสุดท้ายครับซึ่งศึกนี้ก็มีแฟนบอลเข้าชมในสนามประมาณ หกพัน คนนะครับแต่ทุกคนคงทราบดีครับผลการแข่งขันเราแพ้ไป สี่หนึ่ง โดยหลังจบเกมครับบรรดาทัพนักเตะช้างศึกเดินไปขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาชมในสนามโดยเกมนัดนี้มีการรวมตัวกันของกลุ่มแฟนบอลนามว่าอุลตราไทยแลนด์พร้อมกับมีการบิ้วกันก่อนเกมว่า World Cup is the dream พวกเขาเองก็เหมือนแฟนบอลทุกคนครับที่อยากเห็นทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กหรือว่าชุดใหญ่ก็ตามแต่ในขณะที่บรรดาแข้ง ยู สิบเจ็ด เดินขอบคุณแฟนบอลครับกลุ่มชายชุดดำได้เริ่มจุดพลุไฟบนสแตนและยังได้โยนพลุแฟร์ที่จุดแล้วลงมาในสนามรวมทั้งมีการด่าทอเจ้าหน้าที่สนามไม่เว้นแม้กระทั่งนักฟุตบอลและทีมงานซึ่งนั่นคือสัญญาณของปัญหาครับเพราะมันคือเหตุการณ์เดิมๆที่ประเทศไทยเรามักจะโดนเตือนจาก เอ เอฟ ซี อยู่เสมอจนแฟนบอลที่ไม่มีส่วนรู้เห็นรู้สึกเอื่อมระอาครับ แม้แต่นักเตะทีมชาติไทยก็ยังตัดสินใจเดินกลับเข้าอุโมงค์ทันทีนะครับหลังจากที่พลุไฟนั้นถูกจุดขึ้นและการกระทำลักษณะนี้เคยทำให้ทีมชาติไทยและสมาคมกีฬาฟุตบอลโดนปรับเงินมาแล้ว สี่ ครั้งครับจากความผิดพลาดในรูปแบบเดิมๆอย่างเช่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับที่มีการจุดพลุไฟในเกมที่ไทยแพ้มาเลเซีย ศูนย์หนึ่ง ในศึกฟุตบอล สิบหก ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่สนามเมืองทองครั้งนั้นเนี่ยนะครับประเทศไทยของเราโดนปรับเงิน สามแสนแปดหมื่น บาทครั้งต่อมาเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากเหตุแฟนบอลจุดพลุในเกมไทยชนะอินโดนีเซีย สองศูนย์ ศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครั้งนั้นไทยเราโดนปรับเงิน หนึ่งล้านบาทนะครับเหตุการณ์ครั้งที่สามครับเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเกมที่ไทยถล่มฟิลิปปินส์ สี่ศูนย์ ศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนโดยครั้งนั้นครับเราโดนปรับเงินเกือบ เจ็ดแสน บาทส่วนครั้งที่สี่เกิดขึ้นในศึกฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชียที่จังหวัดชลบุรีเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับโดยมีการจุดพลุแฟร์ถึง สี่ แมตช์ในทัวร์นาเมนต์นั้นรวมแล้วครับสมาคมก็โดนปรับจากกรณีนี้ถึง สองล้านสี่แสน บาทและตอนนี้พวกเขาครับก็ไม่ไหวแล้วกับการที่จะจ่ายกับเหตุการณ์ที่ตนเองไม่ได้ก่อจนเป็นเรื่องที่กำลังอุทธรณ์กันอยู่ตอนนี้ครับเหตุการณ์ทั้งหมด สี่ ครั้งที่เรากล่าวมารวมถึงเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับมันทำให้ไทยเนี่ยถูกคาดโทษสะสมในระดับรุนแรงแล้วครับเราถูกมองว่าเป็นพวกเตือนไม่จำทำผิดซ้ำซากและสมาคมอาจโดนปรับจาก เอ เอฟ ซี หนักกว่าที่ผ่านมาเบื้องต้นคืออาจโดนปรับมากกว่า สาม ล้านบาทส่วนคดีที่ยังอุทธรณ์อยู่ก็อาจถูกตัดสินว่าแพ้ไปเลยนะครับและอาจถึงขั้นโดนแบนห้ามเล่นเกมเหย้าในประเทศตัวเองรวมถึงทัวร์นาเมนต์สำคัญสำคัญอย่างการคัดเลือกฟุตบอลโลกในเดือนพฤศจิกายนที่ทัพช้างศึกชุดใหญ่ อาจจะไม่ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองเลยสักนัดจากพลุไฟครั้งนี้แหละครับซึ่งพลุไฟครั้งนี้เนี่ยนะครับส่งผลต่อแฟนบอลที่อาจจะไม่ได้ชมทีมชาติตัวเองในประเทศของตัวเองการคัดบอลโลกที่รอคอยมานานก็อาจไม่มีแฟนบอลไทยเข้าไปเชียร์ส่วนสมาคมก็อาจต้องสูญเงินมหาศาลแทนที่พวกเขาจะนำเงินก้อนนั้นไปทำประโยชน์ในด้านอื่นๆได้ และแน่นอนนะครับเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นมันก็ก่อให้เกิดคำถามมากมายครับว่าทำไมเราถึงปล่อยให้มีเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งซึ่งหลังจบเกมครับคุณสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมยืนยันว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสมาคมจะไม่นิ่งนอนใจโดยได้สั่งการไปยังทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวบรวมหลักฐานและการกระทำความผิดต่างๆในครั้งนี้ให้ได้มากที่สุดเพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดตามกฎหมายขั้นสูงสุดครับ และนั่นแหละครับคือจุดอ่อนที่ทำให้การจุดพลุไฟไม่เคยหมดสิ้นในสนามครับเพราะทุกครั้งที่ผ่านมาเมื่อหาคนก่อเหตุพบพวกเขาก็แค่จ่ายค่าปรับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนคนที่ต้องจ่ายค่าปรับมหาศาลให้กับ เอ เอฟ ซี ก็เป็นสมาคมเหมือนเดิมครับโดยหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับแฟนบอลกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับก็ได้โพสต์ผ่านหน้าเพจของตัวเองว่าแพ้แต่สวยงามแฮชแท็กช่างแม่งก่อนที่มีการโพสต์อีกข้อความครับบอกว่าบอลแพ้ไม่ต้องไปโทษแท็กติกโค้ชวางแผนไม่ดีแก้เกมไม่เก่งไม่ต้องไปโทษนักเตะที่ไม่จ่ายอย่างนู้นไม่จ่ายอย่างนี้มาโทษพวกเราได้เลยเราทำให้ทีมชาติไทยแพ้เราทำให้ทีมชาติไทยตกต่ำเองแหละเชิญระบายกันให้เต็มที่แล้วเจอกันฟุตบอลทีมชาติรายการต่อไปสิ่งนี้เองครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มันก็ทำให้เกิดดราม่าทวีคูณมากยิ่งขึ้นเพราะหลายคนมองว่าปัญหาเดิมๆเนี่ยมันได้เกิดขึ้นกับคนกลุ่มเดิมๆหลายต่อหลายครั้งและหลายคนก็สนับสนุนสมาคมให้มีการฟ้องร้องหรือว่าการลงโทษแบนห้ามเข้าสนามอย่างจริงจังเหมือนต่างประเทศสักทีเพราะว่าถ้าปล่อยเป็นแบบเดิมเนี่ยนะครับเราก็จะมองไม่เห็นท่าทีแม้แต่นิดเดียวครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยจะถูกควบคุมไว้ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในอนาคตได้อย่างไรมันถึงเวลาหรือยังที่สมาคมต้องใช้ไม้แข็งแล้วหรือเปล่ารวมถึงมาตรการสำคัญอย่างการตรวจค้นสิ่งของเข้าสนามมันจะดูหละหลวมไปหรือไม่จุดนี้ก็ต้องพัฒนาให้ได้สักทีนะครับมันคือจุดเล็กๆครับที่คุณต้องทำให้ได้ก่อนที่คุณจะเอ่ยปากพูดถึงเป้าหมายใหญ่อย่างฟุตบอลโลกและจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมว่าอีกหนึ่งหนทางที่น่าจะเป็นการปรับจูนเข้าหากันผมเชื่อว่าทางสมาคมและกลุ่มกองเชียร์คนอื่นๆเนี่ยก็รักในฟุตบอลไทยเหมือนกันเช่นเดียวกันกับกลุ่มที่ก่อเหตุนี้นะครับเขาก็รักในฟุตบอลไทยเหมือนกันผมคิดว่ามันควรจะมีการประชุมพูดคุยหารือกับทางออกที่เกิดขึ้นเพื่อไม่ก่อให้เกิดเหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆลองถามไถ่กันดูครับว่าเขาต้องการอะไรเขาอยากเชียร์แบบไหนกฎกติกาคืออะไรหันหน้ามาคุยกันครับผมว่าการพูดคุยพวกนี้อาจจะช่วยแก้ปัญหาได้ไม่มากก็น้อยยังดีกว่าการตัดสินใจลงโทษไปเลยลงโทษไปเลยลงโทษไปเลยโดยที่ไม่มีการพูดคุยกันก็ยิ่งก่อให้เกิดความเกลียดชังกันมากยิ่งขึ้นก็จะยิ่งห่างกันมากยิ่งขึ้นถ้ามองว่าศูนย์กลางของเราคือการเชียร์ฟุตบอลไทยเนี่ยยังไงมันก็ควรจะต้องหันหน้ามาคุยกันนะครับก็ถ้ามีโอกาสที่จะคุยกันได้เนี่ยก็อยากให้มันเกิดขึ้นก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นละกันนะครับแต่อย่างไรก็ดีครับในแง่ของกฎเนี่ยผมว่าตรงนี้ทั่วโลกในสากลโลกเนี่ยมันก็มีอย่างชัดเจนนะครับคือแน่นอนแหละว่าพลุไฟเนี่ยบางทีมันก็ดูสวยดีครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับเหตุการณ์แล้วก็ความอันตรายที่มันเกิดขึ้นอย่างในศึก ยู ซี แอล ของอินเตอร์มิลาน เอซีมิลานเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดความเสียหายนะฮะแล้วก็มันมีภาพภาพหนึ่งที่เป็นภาพคลาสสิกเลยคือเป็นภาพของมาโกมาเตรัสซี่ยืนเคียงข้างลุยคอสตาท่ามกลางแสงไฟลุกโชนก็มันมันก็ดูเป็นแบบว่า ภาพที่ใช้วิจารณญาณกันเองแล้วกันนะครับ คือบางครั้งก็มีนักเตะบางคนก็เคยหยิบพลุไฟของแฟนๆมาฉลอง ก็กลายเป็นภาพสวยงามกันไป แต่อย่างแรกที่คุณรู้ก็คือพลุไฟเนี่ยมันถูกสร้างเพื่อเป็นสัญญาณของความช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉินนะครับ แล้วก็สร้างขึ้นเพื่อเป็นการส่งสัญญาณจากอุบัติเหตุต่างๆด้วย นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำความเข้าใจครับ อย่างเช่นแบบหลงป่าหรือว่าติดอยู่กลางทะเล โดยแสงของมันเนี่ยจะช่วยบอกพิกัดได้อย่างแม่นยำครับ เพราะฉะนั้นของสิ่งนี้เนี่ยมันเหมาะจะใช้ในเหตุจำเป็นครับ เราต้องเป็นพื้นที่โล่งกว้างเท่านั้น ไม่ใช่ในสนามฟุตบอลที่มีคนแออัด เพราะว่าสารเคมีของพลุไฟเนี่ยนะครับ มันมีอันตรายสูงสุดถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ ยังไม่รวมถึงอุบัติเหตุอื่นๆที่อาจเกิดขึ้นได้ ซึ่งมันก็มีเคสผู้เสียชีวิตที่เรากล่าวไปก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับ นั่นแหละครับคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงต้องมีกฎขึ้นมานะครับ คือจริงๆเนี่ยผมว่าถ้าสมมติฉลองกันในสนามเสร็จแล้วอยากจะจุดออกมาจุดข้างนอก โดยที่มันอยู่ในพื้นที่โล่งกว้าง ผมว่าก็สามารถทำได้นะครับ ก็ลองหาทางออกร่วมกันดูระหว่างสมาคมกับกลุ่มกองเชียร์ต่างๆนะครับสำคัญที่สุดก็คือต้องเคารพกฎนั่นแหละครับ ผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ทุกคนต้องทำความเข้าใจขั้นพื้นฐานว่าทุกๆสถานที่ทุกๆเหตุการณ์ ทุกๆสังคมมีกฎหมายที่ถูกระบุเอาไว้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำหากเราเคารพกฎซึ่งกันและกันเนี่ยเรื่องพวกนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นครับและยิ่งถ้าคุณรักฟุตบอลไทยเนี่ยนะครับเราคงไม่อยากให้พลุไฟที่ส่องสว่างเพียงชั่ววูบชั่วข้ามคืนมันมาดับอนาคตของวงการฟุตบอลไทยถูกไหมล่ะครับแน่นอนล่ะครับว่าสิ่งนี้เนี่ยมันอาจจะดูฟังเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับใครบางคนแต่สำหรับใครบางคนมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ๆได้เหมือนกันหาตรงกลางให้เจอครับแฟนบอลพันธุ์แท้เนี่ยมันต้องไม่ทำลายความหวังความฝันของกลุ่มคนอื่นที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และการเชียร์ภายใต้กฎกติกาไม่ได้หมายความว่าพวกเขารักทีมชาติไทยไปน้อยกว่าทุกๆคนครับยังไงก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม DARKSIDE ครับเป็นเรื่องราวดราม่าที่เราอาจจะไม่ได้มาหาบทสรุปว่าใครผิดใครถูกนะครับแต่เราอยากจะหาทางออกว่าเฮ้ยเรานำเสนอในแง่มุมของโทษของมันเรานำเสนอในแง่มุมของกฎกติกาเรานำเสนอสิ่งที่เราเสียหายและแน่นอนว่าเราชวนทุกคนมาพูดคุยกันเพื่อหาทางออกร่วมกันครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ขอบสนามนะครับวันนี้เกมเองไปก่อนสวัสดีครับ